สวัสดีจ้า วันนี้เราจะมาดูม้ากับม้าลายวิ่งแข่ง โอ้โห นี่เลย ม้าลาย zebra ม้าลาย ม้าลายนี่มีสีขาวกับสีดำนะคะ สีขาวกับสีดำ black and white แล้วนี่ม้าของเรา horse ม้า สีน้ำตาล brown สีน้ำตาล เดี๋ยวมาลองเปิดกันดูก่อนเลย โอ้โห นี่มีไฟที่ตาด้วย ไหนลองวิ่งดูก่อน โอ้โห วิ่งเร็วมาก ม้าลายพร้อมหรือยังม้าลาย ว้าว ม้าลายก็มีไฟที่ตาเหมือนกัน พร้อมกันแล้วนะ หนึ่ง สอง สาม ไปเลย let's go โอ้โห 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 ม้าลายแซงไปแล้ว ม้าลายชนะเลย ม้าลายวิ่งเร็วกว่าม้าด้วยมาดูตัวอื่นกันบ้างดีกว่า นี่เลย มีไดโนเสาร์ด้วย ไดโนเสาร์สีเขียว green สีเขียว โอ้โห ว้าว มีไฟที่ปีกด้วย เท่สุดๆไปเลย นี่ยังมีเสียงเพลงอีกด้วย ช้างมาวิ่งเล่นด้วยดีกว่า เจ้าช้างตัวใหญ่ elephant ช้าง อ้าว ช้างไปชนแม่วัวแล้ว โอเค เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะเพื่อนๆ ฝากกดติดตามให้ด้วยนะ บ๊ายบาย